สวัสดีค่ะ วันนี้ออยก็จะมา บอกสาระเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการรับลอตเตอรี่มาจากที่ไหนนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ เรามาฟังกันเลยนะคะทุกคนว่าเราจะไปรับลอตเตอรี่แบบนี้ มาขายนะคะ เราจะไปรับมาจากที่ไหน อันนี้ก็จะเป็น งวดที่ออยกำลังจะลงแผงนะคะ ตอนนี้คือลอตเตอรี่นะคะทุกคนมันจะมีให้เราไปรับอยู่ที่สนามบินน้ำแล้วก็ที่คอกวัวก็คือเป็นที่ที่ใหญ่ๆเลยในประเทศไทยนะ ที่แบบเป็นจุดขายลอตเตอรี่ใหญ่ๆนะคะ เราสามารถเดินไปซื้อแล้วก็มาติดแบบเนี้ยขายได้เลยนะคะ คือใครจะขายก็เดินไปซื้อแล้วก็มาขายได้เลย อันนี้คือได้หมดนะคะ ส่วนราคาก็จะแล้วแต่ว่างวดไหนจะได้ราคาเท่าไหร่มานะคะ ช่วงนี้ก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะ ใครจะขายก็ คิดดีๆนิดนึง <laughs> นะคะ เพราะว่ากำไรน้อยมากนะทุกคนยิ่งเวลาหวยแพงๆนะคะ ก็จะแบบกำไรไม่ค่อยจะมีเลยนี่แบบนี้ออยก็จะมาใส่ซองแล้วก็ใส่หัว แบบนี้นะคะ ขาย นี่จะให้ดู อันนี้จะเป็นซองแบบซองใสธรรมดาแล้วก็ติดหัว นะคะ มันจะมีซองอีกประเภทหนึ่งนะที่เขาจะสกรีนมาเลย คือเราไม่ต้องซื้อหัวมาติด เราก็แค่เอาลอตเตอรี่นี่ใส่ถุงไปเลยนะคะ นี่ก็ ไปไกลละ <laughs> กลับมาก่อนนะคะ เราจะรับที่สนามบินน้ำกับที่คอกวัวนะคะ หลักๆ2ที่นะคะ แต่ว่าจะมีบางคนที่จะไปรับที่ไปรษณีย์ด้วยนะ แล้วไปรษณีย์เราจะไปรับ ได้ก็คือวันที่5แล้วก็วันที่20ของทุกเดือนนะคะ ก็คือ1เดือนจะมีออกรางวัล2งวดใช่ไหม งวดวันที่16นะคะ เราต้องไปรับวันที่5ส่วนงวดวันที่1เราต้องไปรับวันที่20ของเดือน สมมุติงวดนี้คืองวดวันที่16ธันวาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราต้องไปรับที่ไปรษณีย์วันที่5ธันวา ในที่นี้ที่ไปรับหมายถึงการที่เราเดินไปแล้วรอคนที่เขาได้หวยจากไปรษณีย์แล้วมาปล่อยขายหน้าไปรษณีย์เลย คือเราไปขอซื้อจากเขานะคะ อันนี้คือไม่ได้ไปซื้อกับไปรษณีย์โดยตรงนะ ไปขอซื้อจากคนที่ได้จากไปรษณีย์ จะมีคนที่แบบเดินออกมาแล้วก็ปล่อยขายให้เรานะคะ
อืม
ก็ สามารถเดินไปดูได้ทุกไปรษณีย์ทั่วประเทศไทยนะ แต่ออยไม่แน่ใจว่าบางไปรษณีย์อาจจะไม่มีหรือบางไปรษณีย์อาจจะมีต้องไปลองดูว่าแต่ละไปรษณีย์ในพื้นที่ของพี่ๆนะคะ มีหรือเปล่าต้องลองไปดูทุกวันที่5แล้วก็วันที่20นะคะ นี่ก็หลักๆจะมีแค่นี้นะคะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ออยด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ บ๊ายบาย ออกไป